กดนะ
น้องเชอสวัสดีค่ะก่อน
จะกดดูหนูว่ามันตับ
มันดับหรือเปล่าดูสิ ไม่ดับใช้ได้แล้ว
ดับจ้านี่ดับ
สวัสดีค่ะ น้องแชมมาทำอะไรคะ
มันซื้อ
น้องแชมมาทำอะไรครับ
ซื้อรองเท้านักเรียน
รองเท้าพละสีขาวใช่ไหม
นักเรียน
นักเรียนอ่ะ มาลองครับมาคนนี้สวัสดีอยู่เลย ได้ครับอ่ะพี่แชมลอง ใส่เองนะ โตแล้วลูกดูแลตัวเองครับ น้องเชอก็ต้องใส่เอง
มีสานางงา ดับ
ชอบไหม
ดับ
ลองใส่สองข้างเลยลูก
อ่ะเห็นคู่หนึ่ง
ดูราคาหรือยังเท่าไหร่ ใหญ่ไปไหมลูก
ตัวราคาให้หน่อย
หลวมไหม
ก็จะ
ลองใส่สองข้างแล้วเดิน
ไม่ มันใหญ่กว่าอีกหนึ่งไซส์
เอาลองใส่สองข้างให้พ่อก่อน
รัดนิดเดียวรัด แม่ตักหามสีเหมือนกันนี่น้องหามเหมือนกันนี่นะ
วันนี้มาเลือกซื้อรองเท้ากันนะครับ
พ่อมันเน็ตรัดเกินไป
หรอ
นิดเดียว
เดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวพ่อจับให้
ใส่ยาก
ซื้อไปเลย ชอบก็โอเคแล้ว ไหนเดินมาหาหน่อยเร็ว
เต็มหรอก
พี่แชมหายไปแล้ว
และสารลงสารฟ้าหาพี่แก้ม
พี่แชมหายไปแล้ว ได้ไหมลูก ได้เปล่า
ได้
โอเค เอาคู่นี้คู่หนึ่งครับ มาซื้อรองเท้า ใส่ไปเลยไหมล่ะ
อยากสับไปเลย
อยากใส่ไปเลย โอเค
ไม่อยากใส่ไปเลย
ใช่
ไม่อยากใส่เลย
ของเชอใส่เลย ของแชมไม่ใส่เลย
ไม่ใส่
โอเค
อยากใส่อันเก่า
เอาเปลี่ยนคู่อ่ะอ่า ดึงก่อน นั่งก่อนแล้วก็ดึง
รองเท้าหายข้างหนึ่ง
อยู่นี่ ไหนน้องเชอได้คู่ไหนโชว์หน่อย น้องเชอได้คู่นี้ ได้รองเท้าใส่เที่ยว ตอนนี้เราอยู่นี่นะครับคิชเชอร์รองเท้าเด็กจ้า มากินข้าวแล้วก็ได้รองเท้านักเรียนเฉยเลย เดี๋ยวไปไหนต่อลูก ซื้อสี
สี
โอเค ลูกคนหรือลูกลิง
แกเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วโอเคครับ ไปซื้อสีน้ำ สวัสดีค่ะ อยู่ที่ไหนลูก
อยู่ที่ฟิวเจอร์
ฟิวเจอร์ บี ทู เอส ไปทางนู้นลูกสีน้ำ พี่เขาเลือกอยู่ ไปเลือกเลย
สีน้ำอยู่ฝั่งนี้
ไปสิเดินไปเดินอ้อมทางนี้ก็ได้ลูกมา พาพ่อไปที กรรไกรหมดหรือยังนี่สีเต็มเลยแชมป์นี่ มีทุกสีเลยสิบแปดสี นี่ก็ใช่นะแชมป์ใช่หมดเลยพวกนี้ พวกนี้ก็สีทั้งนั้นเลยสีน้ำลูก เอานี้ไหมล่ะ อันนี้ก็สวยนะแชมป์ มีแป้นพิมพ์ให้ด้วยนะ ให้ระบายสีตาม เป็นขวดข้างบนก็มีตัวเองชอบแบบไหน
ฉันอยากได้แบบ
แบบไหนจ๊ะ
คิดก่อนแป้งมีที่ไหนบ้าง
คิดก่อน พู่กันต้องเอาหรือเปล่าที่บ้านยังอยู่ไหมไม่เอาโอเค
ไม่ เพราะจะเอาสี แล้วก็เอาแป้งแล้วก็ผสมน้ำกลายเป็นแป้งโด
สลาม แป้งโดมาโอเค
เล่นสนุกเลยแต่มัน ไม่มีอย่างหนึ่งเอง
ไม่มีอะไรลูก
แป้ง
แป้งเดี๋ยวไปดูกัน เอาดูสิ อ๋อนี่นี่น้ำมัน อ๋อทำมาเป็นหลอดอย่างนี้ก็มีเนาะลูก น้องเชอไปทำซื้อแป้งทำสลามแล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วเอากี่สีลูก เอาไปสองสีก็ได้ ตกลงเอาเป็นหลอด แบบนี้ครับ
ได้แล้ว
โอเคเอากี่หลอดลูก เอาสองหลอดได้
สอง
โอเค เอาไปทีนี้ตัวเองเอาอะไรอีก พู่กันเอาไหมคิดสิ
ไม่
แป้งเพราะว่าไม่น่ามีหรอกตรงเนี้ยแป้งต้องไปซื้อแถวบ้าน
ซื้อวันไหนก็ได้
โอเค
เพราะจะเอาไปให้เพื่อน
ให้เพื่อนอีกแล้วขยันทำให้เพื่อนเหลือเกินนะเพื่อนชื่ออะไรรอบนี้
ไม่ แค่นิดเดียว
นิดเดียว
ทำแค่สามตอนเสร็จแล้ว
โอเคเอาตามมา
กากับ
ได้อะไร พี่แชมป์ก็ได้สองเหมือนกัน ไปจ่ายเงินเลยไหม
อยากจากของพี่แสน
ไปน้องเชอตามพี่ไปเร็ว
จะเก็บเอาสีนี้กว่า
เอาเก็บเอาค่ะเอาไปเก็บ
อ่าเอาสีเยอะกว่าเอาเปลี่ยนใจเอาเป็นอันนี้แทน เหลือสองร้อยแปดสิบบาทจากสี่ร้อยหกสิบแปดบาท
ใช่ นี่ค่ะ อันนี้เก็บ
ฮะไป
เจอยางลบยักษ์ด้วย
เอาไหม
ไม่เอา
ไม่ไม่เอาไปเก็บ
ไม่เอา
อันนี้อันนี้มีอันนี้มีให้ห้าสีเลยนะเชอ
มีอยู่ข้างในด้วยลูกข้างในก็มี
อันนี้มีห้าสีเลยเขาให้มาเยอะเลย
อยู่ข้างใน
เราเอาสีแดงกับสีชมพู ถ้าทั้งกล่อง
เมื่อกี้ก็เสร็จอยู่แล้ว
ถ้าทั้งกล่องเนี้ยได้ห้าสีหกสีเลยได้ห้าสีเลย
ที่เขาไม่เอาเพราะว่าสีมันเนาะอ่าขวดมันเล็ก
ไม่เล็กนะเธอใหญ่นะลูก ขวดใหญ่นะขวดใหญ่เหมือนน้องเชยเนี่ย
เมื่อกี้ก็เสร็จแล้ว เลือกมาคิดคิด กำลังคิดอยู่เอาสีอะไรดีนะ คนน้องทำสลามคนพี่เอาสีน้ำเอาไป โชว์หน่อยไปจ่ายเงินกันจ้า มาเจอชูปะจุ๊บสีชมพูสตรอเบอรี่ให้มาโปรดด้วยไหมถือให้พ่อก่อน
มาโปรด
ปึ๊บ
มันคืออาสีหม้อ
ไม่มีม่วงมีสีเดียว
อันนี้เนี่ย
โอเครอจ่ายเงินนะครับ รอจ่ายเงิน
ก็ขวบปะ
ถือก่อนสิพ่อมือเต็มเลย
ยังเต็มเหมือนกัน
เดี๋ยวรอจ่ายเงินนะลูก
สี่
ตอนนี้ยังอยู่ฟิวเจอร์นะครับ แวะโซนของกินแสดง
สี่ สี่
น้องเชอ ผิดทางนำนำไปทางนู้น น้องเชออยากกินปูแกะจ้าเดินไปเลยลูก เห็นไหม นี่ของกินเต็มเลย ของกินเต็มเลยแม่ไปซื้อปูแกะ
จะสั่งมาลา
อ่าเดินเดินเดินของกินเต็มเลยเอานี่ไงแม่อยู่นี่ เอาตามมาลูก น้องเชอ มีเด็กคนนี้อยากกินปูวันนี้ใช่ไหม มีเด็กอยากกินปูแกะจ้า น้องเชอเอากล่องไหนดี
ร้านเดียวกันไหม
อากงนี่
เท่าไหร่ สามห้า เหมือนจะหมด อ๋อเล็กกับใหญ่
โอเคได้ปูแกะของน้องเชอแล้วจ้า
หนึ่งร้อยสอง
ของกินเยอะมากเลยครับ
ร้อย
เพียบ
หนึ่งร้อยสามสามร้อยหนึ่งร้อยสี่สี่
อ้าวสวัสดีค่ะก่อนปิดคลิปแล้ว
หนึ่งร้อย
ไม่เห็นเอาใหม่
เดี๋ยวถ้าสุคุณแม่ร้อยหนึ่งร้อยให้ฟัง
อ่าท่องสุดคูณก่อน
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสองสองร้อยหนึ่งร้อยสามสามร้อยหนึ่งร้อยสี่
ไม่ได้ยินดังๆ
ห้าห้าร้อย
จะไปรอดไหมเนาะ
หนึ่งร้อยหกหกร้อยหนึ่งร้อยเจ็ดเจ็ดร้อยหนึ่งร้อยแปดแปดร้อย หนึ่งร้อยเก้าเก้าร้อยหนึ่งร้อยสิบหนึ่งพัน
หนึ่งพัน
ไม่เข้าใจแล้ว
ไม่เข้าใจแล้วได้แค่นี้สวัสดีค่ะก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
แอมสวัสดีปิดคลิปแล้วสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
พี่ปุย